สวัสดีครับผมโค้ชแคปนะครับวันนี้นะครับก็จะมาทำการถอนเงินนะครับเพราะว่ามีสมาชิกถามนะครับว่าจะถอนเงินอย่างไรนะครับตอนนี้คอมมิชชั่นทั้งหมดนะครับ รวมโปร 50,000 แตกเนี่ย 50,629 บาท 49 สตางค์นะครับแล้วก็คอมมิชชั่นวันนี้350นะครับแต่ว่าคอมมิชชั่นที่ถอนได้คือ 1259.56 นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่า วิธีการถอนอย่างไรนะครับเริ่มต้นนะครับให้ดูที่เมนูด้านบนตรงนี้นะครับ เมนูด้านบนตรงนี้นะครับที่ผมเลื่อนนะครับให้แตะที่ปุ่มถอนเงินนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้มาเลือกซิมนะครับกรณีที่เรามีซิมอันนี้เป็นมีซิมเดียวนะครับแล้วซิมนี้มีรายได้ก็เลือกซิมเลือกซิมที่เรามีรายได้นะครับถ้ามี2ซิมนะครับก็ต้องเลือกซิมที่มีรายได้แล้วก็ถอนซิมนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับระบบก็จะโชว์มาให้ดูนะครับว่าคุณมียอดเงินในกระเป๋า 1259.56 นะครับจะเข้าบัญชีนี้ธนาคารนี้ที่เราได้ทำการยื่นไว้ตอนที่สมัครนะครับเราก็ใส่จำนวนถอนนะครับการถอนนะครับตอนนี้จะเป็นระบบ Payment Gateway นะครับจะถอนได้สูงสุดแค่ครั้งละหมื่นนะฮะวันละหมื่นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ตัวเลขไปเลย 10,000 นะครับเพราะว่าตอนนี้มีตัวเลขอยู่ที่ 12,259 นะครับแล้วก็กดตกลงนะครับ พอกดตกลงปุ๊บเนี่ยระบบก็จะให้เราทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคุณจะถอนจริงๆไหมมีค่าธรรมเนียม30 บาทแล้วก็หักภาษีหน้าที่จ่าย 3% ของ 10,000 ก็คือ300เงินที่จะเข้าบัญชีธนาคารก็คือ 9,670 บาทนะครับกดยืนยันเลยครับ รอสักครู่นะครับระบบก็จะส่ง OTP ซึ่งเราเรียกว่าเป็นรหัสนะครับเข้าไปที่เบอร์ของซิมปันสุขนะครับ เข้าไปที่เบอร์ตอนนี้มาแล้วนะครับ916039นะครับ916039นะครับผมจะใส่เบอร์ของซิมปันสุขนะครับ อีกเครื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวของ SMS นะฮะที่เป็น OTP ก็จะมาโชว์อีกเครื่องหนึ่งนะครับเราก็เอารหัส OTP นะครับที่ส่งไปที่เบอร์ซิมปันสุขนะฮะมากรอกนะครับตามเวลาที่กำหนดนะครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับระบบก็จะโชว์นะครับว่าได้ทำการโอนเงินนะครับเข้ามาที่บัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ 9,670 เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่แอปธนาคารนะครับ อันนี้เรียลไทม์เลยนะครับมาดูนะครับว่าเงินที่เราถอนเข้าไหมนะครับ ไปที่ของผมจะใช้ที่กสิกรนะครับ เราเข้าสู่ระบบนะครับ มาเช็คดูนะครับว่าเงินเข้าไหมนะครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้คือเงินนะครับ9670นะครับที่ทำการ ถอนนะครับจากนะครับซิมปันสุขนะครับมาเข้านะครับเงินจะเข้าเรียลไทม์เลยนะครับเวลา 19.26 นะครับ 9,670 บาทเรียบร้อยครับนี่คือวิธีการถอนเงินนะครับแล้วก็เข้าสู่บัญชีธนาคารนะครับของโครงการซิมปันสุขนะครับขอให้ทุกท่านนะครับตั้งใจนะครับแล้วก็ลุยทำนะครับรวยไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ